เริ่มต้นอย่างนี้ครับโค้ชแนะนำว่าสมมติหลายๆคนนะฮะหลังจากที่เราเคยเปลี่ยนภาพมีภาพปกอยู่แล้วเราต้องการเปลี่ยนภาพปกนะครับเราสามารถเปลี่ยนภาพปกได้เช่นกันนะครับวิธีการคือไปที่หน้าเพจของตัวเราออกไปที่หน้าเพจหน้าร้านของแต่ละคนก่อนนะครับแล้วก็ดูคำสั่งนะครับคำว่าแก้ไขนะฮะนี่พอเราดูคำสั่งคำว่าแก้ไขแล้วเรากดที่คำว่าแก้ไขครับพอกดที่คำว่าแก้ไขเนี่ยก็จะมีคำสั่งขึ้นมา 2-3 คำสั่งนะครับด้านล่างให้เราเลือกคำว่าแก้ไขส่วนหน้าปกนะฮะเลือกคำว่าแก้ไขส่วนหน้าปกนั่นเองนะครับพอเรากดเข้าไปปุ๊บจะเกิดอะไรขึ้นนี่ครับก็กดที่ม้วนฟิล์มเลยนะฮะเนี่ยม้วนฟิล์มตรงนี้ครับกดม้วนฟิล์มพอเรากดม้วนฟิล์มปุ๊บเราก็เลือกรูปเราที่ต้องการนะฮะเลือกรูปที่ต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นหน้าปกของเราเป็นหน้าปกใหม่ของร้านค้าของเรานะฮะพอเราเลือกรูปที่ต้องการแล้วครับให้กดคำว่าเรียบร้อยนะฮะพอกดเรียบร้อยปุ๊บนะฮะ หน้าปกของเราก็จะมาที่ตัวนี้นะฮะสามารถเพิ่มปกได้เป็นสไลด์โชว์คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในการเปลี่ยนหน้าปกนะครับเราสามารถใช้ภาพเดี่ยวก็ได้หรือว่าใช้ 2-3 ภาพก็ได้เพื่อให้เป็นสไลด์โชว์หน้าปกของเราก็จะได้เป็นแบบว่าดูมีชีวิตชีวานั่นเองนะครับแต่ตอนนี้นะฮะโค้ชก็ไม่ได้เลือกเป็นสไลด์โชว์นะครับเนาะโอเคหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วครับให้เรากดบันทึกครับกดบันทึกพอกดบันทึกปุ๊บปกของเราก็จะเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นปะนี่คือชื่อเพจของโค้ชเป็นเอกนะครับแล้วก็แนะนำชุดรักษาฝ้าจาก Lachule เลยนะครับหลังจากนั้นครับเรามาเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์นะฮะรูปโปรไฟล์ในเพจคือ รูปคนของเรานั่นเองนะอ่ะแล้วก็เข้าไปที่หน้าเพจของเราเช่นกันครับแล้วก็กดที่รูปคนนะครับหลังจากกดที่รูปคนแล้วนะครับเราเลือกคำสั่งที่เขียนว่าเลือกโปรไฟล์ใหม่นี่เลือกโปรไฟล์ใหม่นะครับนี่เป็นคำสั่งที่เราจะเปลี่ยนรูปตัวเองนะครับต่อไปพอเรากดตรงนี้ปุ๊บ ก็เป็นให้เลือกรูปโปรไฟล์ตามต้องการนะครับโค้ชอาจจะอย่างที่บอกว่าเราขายชุดฝ้าใช่ไหมเราขายแบบเราก็จะต้องมีภาพสวยๆของเราหรือว่าภาพที่แบบว่าสื่อถึงความเป็นมิตรของการเป็นคนที่ต้องการแก้ไขปัญหาให้กับคุณเนี่ยอย่างดีเยี่ยมเลยเราก็เลือกรูปภาพนั้นนะคะหลังจากเลือกรูปภาพแล้วให้กดเรียบร้อยนะจ๊ะนะครับเลือกรูปภาพแล้วให้กดเรียบร้อยพอกดเรียบร้อยปุ๊บ เขาจะมีการครอบขนาดภาพนู่นนี่นั่นเราก็ขยายนั่นนู่นนี่ได้ตามสบายเลยนี่แอบใช้ Face App นะฮะ <laughs> นะฮะแล้วก็บันทึกภาพเลยนะฮะบันทึกพอบันทึกปุ๊บนะหน้าตาก็จะเปลี่ยนเป็นภาพปกแล้วก็ภาพโปรไฟล์ของเรานะฮะ